สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับแนนในช่องของแนน Mantanee Nancy นะคะ วันนี้แนนจะเดินทางกลับที่ประเทศเยอรมันนะคะ แต่มีปัญหาคือ flight delay 12 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวนี้แนนมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ หลังจากที่แนนเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อให้มัน flight delay 12 ชั่วโมง แต่เราก็สามารถเช็คอินได้นะคะ แล้วตอนนี้ตารางบินนะคะ คือจากที่จะออก 5 ทุ่ม 50นะคะ เปลี่ยนเป็นออกในวันรุ่งขึ้น 11นาฬิกา35 นาทีนะคะ ซึ่งสายการบินก็ move เราไปที่โรงแรม Novotel นะคะ ที่สุวรรณภูมิ Airport เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีรถมารับเรานะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายแน่นอนค่ะ สายการบินออกให้เรานะคะ พอไปถึงเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคูปองกินอาหารนะคะ คือมีดินเนอร์แล้วก็อาหารเช้านะคะ ซึ่งดินเนอร์เนี่ยแนนก็แบบไม่ได้หิวแล้ว เพราะมันดึกมากแล้วนะคะแนนก็เลยขึ้นมาที่ห้องนะคะ แต่ดินเนอร์ใช้ด้วยการที่สั่งผลไม้มากินบนห้องนะคะ ห้องกว้างขวาง แต่ว่าแอบเก่าไปนิดนะคะ ก็บอกนิดๆเลยว่าแอบจะแบบ กลัวผี <laughs> คิดเอาเองนะคะ ก็นั่นแหละก็นอนเปิดไฟทั้งคืนเลยนะคะ ก็ได้นอนแค่ 4-5-6 ชั่วโมงเองก็ไม่ได้มากนะคะ ก็แต่ว่าห้องน้ำคือความสะอาดสะอ้านคือก็โอเคมากนะคะ ก็สะอาดแหละเออนั่นแหละ และนี่ก็คือคูปองดินเนอร์ที่แนนแลกใช้นะคะ คือเป็นผลไม้แล้วก็น้ำโซดานะคะ แต่ว่าถ้าคนจะกินอย่างอื่นก็ได้เนาะก็นั่นแหละค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ Novotel ที่สุวรรณภูมินะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปรับประทานอาหารเช้านะคะ ก็เมื่อคืนถ่ายคูปองไว้ให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวจะให้คุณดูคูปองอีกครั้งหนึ่ง คูปองเนี่ยที่เขาให้เราเมื่อคืนนะคะสำหรับกินอาหารเนี่ย ก็จะมีคูปองสำหรับ ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนอาหารเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะลงไปทานอาหารเช้านะคะ เมื่อกี้นั้นตื่นตอน7โมง45นะคะ แล้วก็พอเข้าไปอาบน้ำเนี่ยตอน8โมงเนี่ยเขาก็จะมีแบบมา remind เรื่องว่าเราต้องเช็คเอาท์ตอน9โมงเช้า <laughs> พอจะกลับเข้าไปอาบน้ำอีกก็โทรมาอีกก็เป็นเหมือน automatic อะค่ะ โทรขึ้นมาก็คือเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกนะคะ automatic ว่าตื่นอะไรเงี้ย แล้วก็9โมงเช้าต้องเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็นั่งรถของโรงแรมไปที่ airport นะคะ ซึ่งใช้เวลาการนั่งรถแค่ 2 นาทีนะ จริงๆนั้นกะว่าจะไป airport สักประมาณ9โมงครึ่ง9โมง45นะคะ เพราะว่า boarding time มัน 10โมง50จริงๆแล้วก็คือเมื่อคืนตอนที่เช็คอินที่ถามน้องที่เช็คอินนะคะ เขาบอกว่าเครื่องที่ออกมาจากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็คือ delay หนักมากก็คือ delay 12 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งแนนยังไม่ทราบสาเหตุแนนไม่ได้ถามเขานะคะ แล้วแนนก็ไม่ได้มีเมลมาว่า delay เพราะเหตุผลใด ๆ นะ เออ นั่นแหละ แล้วก็แต่ไปอ่านในเพจต่างๆ เขาเหมือนกับมีการประท้วงนะคะ แต่ว่าเมื่อวานสามีแนนบินกลับมาจากที่นิวยอร์กอะค่ะ ก็คือ landing ปกติแล้วก็บินต่อไปมิวนิกได้แบบไม่มีปัญหา เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอันใดขึ้นกับ flight ของเรานะคะ จริงๆแล้วมันมีเหตุตั้งแต่วันที่ 13 แล้วก็คือวันอาทิตย์ อันนี้วันนี้เป็นวันพุธใช่ไหมวันอาทิตย์อะเป็นวันที่แนนจะบินกลับก็คือเช็คอินได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วก่อนที่จะไปสนามบินก็คือเรื่องมันเกิดตอน2 ทุ่มก็คือจะไปสนามบินประมาณ3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมตอน2 ทุ่มอยู่ดีวิงเวียนศีรษะก็คือแบบไม่ไหวอ้วกแตกอ้วกแตนนะคะ ก็เลยต้อง admit ไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปให้แบบให้น้ำเกลือฉีดยาแก้วิงเวียนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลยกลับมาพักแล้วก็เลยต้องเลื่อน flight บินมาเป็นบินวันอังคาร พอบินวันอังคารเสร็จแนนก็ไม่สามารถเช็คอินได้แนนก็งงแต่ว่าพอไปดูใน detail อะค่ะ ที่เขา rebook ให้เราก็ยังเป็น flight วันเดิมในวันที่ 13 ก็เลยแบบค่อนข้างสับสน แล้วทีเนี้ยสามีก็คือบินมาถึงที่แฟรงก์เฟิร์ตจากนิวยอร์กอะค่ะมาที่แฟรงก์เฟิร์ตพอดีสามีก็เลยไปถามให้ แล้วเขาก็เลยบอกว่ามันมีการ delay นะ ซึ่ง delay 12 ชั่วโมงเลย แล้วเราก็เอ๊ยยังไงดี เราจะโทร คือโทรอ่ะมันโทรติดยากอยู่แล้วนะ service ของสายการบินไม่ว่าสายการบินใด ๆ นะ แล้วนี้เราก็ไม่ได้ลองโทรหรือว่าไม่ได้ลองเขียนถามน้องๆที่เป็น Lufthansa Bangkok อ่ะ ก็คือเราก็รู้จักน้องๆที่เป็น Lufthansa Bangkok ใช่ไหมเราก็แบบ ไม่ถามดีกว่า เดี๋ยวไปที่หน้างานเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าตั๋วเราเป็นตั๋ว confirm อยู่แล้ว ถ้ามีอะไรเนี่ยเขาก็จะ เราก็แบบเหมือนผู้โดยสารเลโอเวอร์เขาก็จะหาโรงแรมให้เรา ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันก็เป็นมาตรฐานทั่วไปของสายการบินทุกสายการบินนะ ถ้ามัน delay เนี่ยเขาก็จะหาที่พักสำรองให้กับผู้โดยสารเพื่อจะ แล้วก็ rebooking กับสำหรับ flight ต่อไป แต่ของเนี่ยไม่เป็นการแบบ rebooking นะ ก็คือยังเป็น flight เดิมแค่ delay นะคะ ก็เครื่องที่ออกมาถึงก็พูดอาจจะพูดสลับไปสลับมา ถ้ามีอะไรที่แบบว่ายังมีคำถามก็คอมเมนต์เข้ามานะเผื่อแนนจะมาตอบคำถามนะคะ ไม่ใช่เผื่อเราก็จะมาช่วยตอบคำถามเผื่อว่าใครที่มีแบบ ปัญหาว่าเออเนี่ย flight ตกตกเครื่อง flight delay นู่นนี่นั่นต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆแล้วโดยรวมแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็ไปเช็คอินปกติ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สายการบินก็จะบอกเรา เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงก็คือ เครื่องบินเนี่ยจะมาถึงที่กรุงเทพอะตอน9โมงเช้านะคะ แล้วก็เราจะบินออกเนี่ยก็คือ boarding time เนี่ย10โมง50แล้วเครื่องออกจริงก็คือ 11โมงครึ่ง จริงๆเราก็ไม่คิดว่าจะรีบ แต่ว่าเคาน์เตอร์เช็คอินนะเปิดตอน8โมงครึ่งนะคะ เราไม่อยากรีบเพราะว่าเราไม่อยากไปแก่วที่สนามบิน แล้วตั๋วเนี่ยเป็นตั๋วของพนักงาน ต่อให้แนนบิน business แต่แนนก็ยังไม่รู้ว่าแนนได้ เขาอนุญาตแนนใช้เลาส์ได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองไปถามดู เพราะว่าให้ไปนั่งรอแบบว่าที่ gate แบบ2 ชั่วโมงมันก็แบบมันก็ไม่ใช่ มันก็เหนื่อย มันก็แบบไม่อยากรออะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละ ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้าของ Novotel นะคะแนนยังไม่เคยมาพักที่นี่นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของอาหารเช้ากัน แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่สนามบินกันค่ะทุกคนไปค่ะไปด้วยกันเลย
และนี่ก็คือบริเวณของร้านอาหารนะคะ ก็คือที่เป็นบุฟเฟ่ breakfast นะคะที่ Novotel เนาะ แนนก็แบบไม่ได้แบบอยากกินมาก แต่ก็นั่นแหละต้องกินรองท้องนะคะ ก็เอามาแค่นี้นะคะ ก็โอเคนะคะ ข้าวผัดก็อร่อยดีเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ กินเสร็จก็เดี๋ยวเตรียมเช็คเอาท์แล้วก็ออกกันเลยค่ะ
ตอนนี้เช็คเอาท์แล้วกำลังจะไปที่สนามบินนะคะ เขาก็จะมีรถมา standby รอรับอยู่แล้วจ้ะ
พอมาถึงที่สนามบินนะคะแนนก็ไป drop กระเป๋าอีกใบหนึ่งเพราะว่าแนนมีกระเป๋าเดินทาง2ใบนะคะเมื่อคืนที่เช็คอินไปแนน drop ไปแล้ว1ใบแล้ววันนี้ก็อีกใบหนึ่งนะคะสนามบินเงียบเหงามากทุกคน อาจจะเป็นเพราะช่วงเช้า flight ที่บินแบบไกลๆอาจจะยังไม่เยอะนะคะเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยหรือตอนคืนเนี่ยสนามบินที่สุวรรณภูมิก็ไม่ได้เงียบเหงาขนาดนี้นะคะซึ่งโซนที่แนนบินวันนี้เป็นโซน E นะคะก็จะเดินผ่านแหล่งช้อปปิ้งแบบกรุบกริบเล็กน้อยนะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เรามารอขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เช็คอินไปแล้วก็เดินช้อปปิ้งแบบกรุบกริบเมื่อกี้ไปดูชุดของ Jim Thompson มาสวยมากเลยเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นี่ ก็เลยคิดว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะคะ แต่ก็ยังไม่ซื้อกลับมา เพราะว่าจะได้มาไทยอีก Jim Thompson มันมี outlet ไงที่เมืองไทย ก็นั่นแหละสองจิตสองใจ ไม่ซื้อดีกว่านะ5,900 5,900 บาท ไม่ละใช้เงินไปเยอะแล้วนะคะ ไปเมืองไทย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็อีกประมาณ 25 นาทีนะคะ ก็จะ boarding ก็คือประตู gate ก็จะเปิดก็จะเข้าไปแนนไม่ได้เข้าไปในเลาส์นะคะ เพราะว่าเป็นตั๋วพนักงาน ต่อให้เป็นตั๋ว confirm ไงเขาก็จะขึ้นไว้ให้เลยนะคะว่า มีไม่มีเราใช่นะจ๊ะ ก็ ฉันเป็นลูกเมียน้อย ก็นั่นแหละ ทุกคน ไปค่ะ วันนี้การเดินทางก็จะ ยาวนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับ แล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงที่เยอรมันที่แฟรงก์เฟิร์ต 6:50เราจะบินไปมิวนิกอีกทีหนึ่ง สองทุ่ม 35 3 ทุ่มอ่ะเออ รอนานมาก ทุกคนพอขึ้นเครื่องมานะคะเห็นเปล่าแถวตรงนี้คือที่นั่งว่างหมดเลยอะคือที่นั่งรู้สึกว่าในชั้น Business เนี่ยน่าจะมี 60 ที่นั่งนะคะที่นั่งว่างน่าจะเกือบๆ30 ที่นั่งเลยค่ะทุกคน ก็ <laughs> สงสัยผู้โดยสารน่ะ move ไป flight อื่นหมดแล้วนะคะ และนี่ก็คืออาหารบนบอร์ดนะคะแอบกินไม่อิ่มค่ะทุกคนคืออาหารมันกิน5คำหมดอะค่ะแต่อร่อยนะคะแต่ว่าแบบไม่อิ่มอะเออง่ายๆนะคะ นี่แหละค่ะอาหารบนบอร์ดหลังจากนั้นก็ขอตัวไปนอนนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะซึ่งนั้นต้องรออยู่ที่นี่เกือบๆ3ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนก็เพราะว่ามันไม่มี flight ต่อไปเนาะก็รอไปค่ะ หลังจากนั้นก็เดินทางมาถึงที่มิวนิกนะคะก็ <laughs> 4 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะโอ๊ยเป็นการเดินทางที่ทรหดมากตอนนี้ก็รอรับกระเป๋ากันนะคะทุกคน
พอออกมาคุณพ่อมีเซอร์ไพรส์ค่ะ คุณพ่อบ้านก็เอาดอกไม้มาให้นะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมาเป็นวันที่ผู้ชายขอแต่งงานแนนเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ ก็มีการเซอร์ไพรส์แบบกรุบกริบความน่ารักของคุณพ่อของเรานะคะ อยากจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่เดินทางแบบทรหดมากทุกคน สนามบินก็โล่งโจ้ง แต่โชคดีนะคะ ศุลกากรไม่ได้ตรวจเราอะกระเป๋า3ใบเก๋ๆรอดจ้าทุกคน
ทุกคนเสร็จสรรพแล้วเป็นการเดินทางทั้งหมด Es wird insgesamt wie viele Stunden?
Das kannst du leicht ausrechnen. 2 Stunden Flug, 2 Stunden Aufenthalt in Frankfurt.
3 Stunden Aufenthalt in Frankfurt.
3 Stunden?
Ja.
Und 12, 15, eine Stunde Flug, 16 Stunden.
16 ชั่วโมงของการเดินทาง การเดินทางจริงคือ 16 ชั่วโมงเพราะต่อเครื่องรอเครื่องนู่นนั่น แล้วก็delay ไป 12 ชั่วโมงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เหนื่อยมากขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ไปแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ